กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสองคนเป็นพี่น้องกันใช่ไหม ใช่ แล้วเด็กสองคนเนี้ย คนพี่อ่ะก็เลยบอกว่า
ฉันอยากหน้าตาดีอ่ะทำยังไงดี ฉันเคยได้ยินมาว่า มีแม่มดคนหนึ่งอยู่ในป่า แล้วจะขอพรอะไรแม่มดแม่มดก็ให้ได้ทุกอย่าง
จริงเหรอ
ใช่ พาฉันไปหน่อย
และแล้วพี่น้องสองคนก็พากันเดินทางเข้าป่าเพื่อจะไปหาแม่มด เฮ้ย ตอนนี้ทุกคนเรามาทำอะไรกันเนี่ย
มาหาแม่มด
แม่มด
เอามาหาแม่มดเหรอ
ใช่
เราอยากมาหาแม่มดเพราะว่าอะไรอ่ะ
อยากให้หน้าพี่สวย
อ๋อกันอยากหน้าตาดีก็เลยจะมาขอพรกับแม่มดใช่ไหม
ส่วนหนูอยากให้พี่
โอ้โห งั้นไปทางไหนต่อทุกคน ทางนู้นเหรอเอาไปครับ
เลี้ยวอีกฝั่งหนึ่ง
ได้ไปเลยไปเลย ไปแล้วครับ นี่ครับ ต้องเดินผ่านป่าด้วยนะ ตรงนี้เป็นป่าอะไรไม่รู้เนี่ย มายังมายังโอเค ไหนไหนอุ้ยนี่เหรอ โอ้โห เขาดูแบบเป็นบ้านแบบว่าลึกลับมากเลยอะแล้วหุยมีอะไรด้วยเนี่ย ทุกคน ไหน อุ้ย มีเอเลี่ยนตรงนี้ด้วย อุ้ยบ้านแม่มดแบบสั่นแรงมากเลยอะอุ้ยโหแล้วอย่างนี้เราจะกล้าเหรอ เรากล้าขอพรเหรอ
ย่า
กล้าไหม
เคาะประตูแม่มดก่อน
เคาะงั้นเราเคาะประตูก่อนครับ
แม่มด
ก๊อกก๊อกก๊อกครับ มีใครอยู่ไหมอุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว ไหน อุ้ย แม่มดเหรอเนี่ย
เอะอะเสียงดังอะไรกันเนี่ย
แม่มดครับ ตอนนี้มีเด็กสองคน บอกว่าจะมาขอพรกับแม่มดอ่ะ เขาบอกว่าถ้าใครขอพรกับแม่มด แล้วจะสมหวังจริงไหม
จริง
จริงเหรอโอ้อุ้ยทุกคนเอาไหม ขอไหม
เอา
ขอได้นะ
ไหนใครจะมาขอพร
ใครจะขอพรเป็นคนแรกครับ นี่คนนี้เหรอ คนนี้อยากให้แม่มดช่วยอะไรอ่ะ
อยากให้หน้าสวย
อยากให้หน้าสวย แม่มดแม่มดทำได้ไหม
ได้
ทำได้
เดี๋ยวแม่มดจะทำยาให้แต่ต้องไปหาวัตถุดิบก่อน
วัตถุดิบ
มีอะไรบ้างเหรอ
ตุ๊กแก 1,000 ปี
โอ้โห ตุ๊กแกอายุ 1,000
ไดโนเสาร์คาบ
ไดโนเสาร์คาน แล้วอีกอย่างหนึ่งอะไร
ไข่งูยักษ์3 ฟอง
โอ้โห3 อย่าง
ฮะถ้าจะไปหาได้ที่ไหนอ่ะ
ที่ป่าอาถรรพ์ไงล่ะ
เฮ้ย เราจะไปป่าอาถรรพ์ได้ไหมอะ
ได้ให้ดูพาพี่กันไปหนู
เหรอ โอ้โอเคครับ งั้นเราไปกันเลย ไปครับ และแล้วสองพี่น้องก็ไปป่าอาถรรพ์กันเรียบร้อย โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในป่าอาถรรพ์หรือยัง อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าใบไม้เนี่ยเป็นสีชมพูหมดเลยอะ โอ้โห แล้วอย่างแรกคืออะไรครับทุกคน
แก
ตุ๊กแกเหรอตุ๊กแกพันปีนะจะหาเจอไหม
เจอ
เจอนะ
แต่ตุ๊กแกพันปีมันตาแดง
ตาแดง
แต่ถ้าตุ๊กแกธรรมดามันตาขาว
อ๋อถ้าตุ๊กแกธรรมดาตาสีขาวเหรอ
ใช่
ถ้าพันปีนี่คือสีแดง อ๋อเรามีวิธีดูแล้วงั้นเราหาเลยครับไหนในป่าเนี่ยจะมีไหมอะนี่ตรงนี้มีเปล่าเนี่ยในเนี้ยมีไหม
จ้าเอ๋
ไม่มีอะ
เดี๋ยวน้องมาหาอีกทีน้อง
เอ๊
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยตรงนี้ไงใช่ไหม อุ้ย อุ้ยทุกคนโอ้โหกระโดดเข้าป่าเลยเหรอไหนเจอไหม ไหนขอดูหน่อยอุ้ย ตาแดงไหมอะไหนดู ไหนแดงไหม
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยมันดิ้นอุ้ยมันดิ้นมันดิ้นไหนไหนไหนอุ้ยจับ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 เดี๋ยวมันไปเดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนีโอ้โหจับไว้จับไว้แน่นๆโอ้โหไหนมาฝากงั้นเอามาฝากอาเอฟไว้นะแล้วเราจะไปหาต่อ
ร้อยพันพันปี
โอเคต่อไปอ่ะอันที่สองคืออะไรครับ
ไดโนเสาร์พันปี
ไม่ใช่เขาบอกว่าไดโนเสาร์คาน
เสาคาน
ไดโนเสาร์คานยังไงไหนคานยังไงครับ อ๋อจะต้องคานอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะงั้นเราหาเลยแสดงว่าเขาต้องอยู่แบบอยู่กับดินน่ะทุกคนทุกคนนี่หรือเปล่า
ใช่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 
เนี่ยใช่ไหม
ใช่
นี่ไงไหนดูหน่อย
ไอเอฟต่อไปไปหาไข่กัน
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์คานนะครับแล้วต่อไปครับข้อที่3คืออะไรครับเราเจอแล้ว
ไข่งู
ไข่งูเหรอไหนไหน นี่เจอแล้วตรงนี้ โอ้โห3ฟองครบเลยดิ ใช่ไหมอะ
ใช่
มาแล้วไหนขอดูหน่อย อุ้ย3อย่างครบไหมแม่มดครบไหมครับ ครบโอเคเอาครับให้แม่มดเลยครับนี่3อย่างแล้วจะทำยังไงต่อครับอ๋อเอาใส่นี่เหรอ แล้วก็ปรุงยา ปรุงยาโอ้
เสร็จแล้ว
อุ้ยเสร็จแล้วเหรอตอนนี้เราปรุงออกมาเป็นกล้วยอ่ะ กินเลยไหมอันนี้ให้กินเหรอแม่มด ให้กินเหรอครับ เอากินเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยกินเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้ว หุย เรากินเข้าไปแล้วทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ อ้าวเฮ้ย แม่มดทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ อ้าว เฮ้ย
ไปขับแม่มดกัน
อย่าบอกนะว่า แม่มดหลอกเราอะถ้าได้งั้นอะเราแก้แค้นแม่มดกันเลยครับเอาแล้วแม่มดคนนี้หลอกแน่นอนเลย เฮ้ยไม่ใช่แม่มดนี่เอาเขาถอดวิกด้วยไปเร็วจัดการ